อาคารกระจกสูงตระหง่านกลางใจเมือง ตั้งตระหง่านราวกับปราการน้ำแข็ง ที่นี่คืออาณาจักรของวายุกฤตนัยวัฒน์ ซี อี โอ หนุ่มผู้เย็นชา เคร่งครัด และไม่เคยเปิดใจให้ใคร ไม่เคยเลย นัดผู้บริหาร สิบ โมง ทำ report ให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมง เสียงทุ้มของเขาดังแผ่ว แต่เย็นเยียบจนทั้งชั้นทำงาน นิ่งราวถูกสั่งหยุดลมหายใจ วายุเดินผ่านพนักงานด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ สูทสีดำเรียบเนียบ ช่วงไหล่กว้าง และแววตาเข้มที่ไม่เคยเผยความรู้สึกอะไรให้ใครเห็น เขาคือชายหนุ่มที่ขึ้นชื่อว่า ไม่สนใจผู้หญิงคนไหน แม้แต่จะสบตา แต่วันนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไป เพราะการมาของผู้หญิงคนหนึ่ง เสียงประตูกระจกเปิดออก หญิงสาวรูปร่างอรชร ใบหน้าอ่อนหวาน ดวงตาเป็นประกาย ไม่มากไม่น้อย พอดีกันกับทำให้หัวใจใครบางคนสั่นคลอน เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีขาว กระโปรงเอวสูงสีครีม ดูสุภาพแต่สดใสน่ามองนลิน วัฒนการ พนักงานใหม่แผนกวิเคราะห์ข้อมูล เธอเผลอสบตากับวายุในวินาทีที่เดินสวนกันพอดี และนั่นคือครั้งแรกที่ทั้งชั้นทำงาน เห็นวายุหยุดเดินไปหนึ่งวินาที หนึ่งวินาทีที่เขาเองก็ตกใจ ลมจากเครื่องปรับอากาศพัดเบาๆ ทว่ากลับรู้สึกหนาววาบขึ้นมาทั่วสันหลังเขา แปลก เพราะมันไม่ใช่ลมหนาวของออฟฟิศ แต่เป็นลมหนาวจากภายในใจของเขาเอง ที่อยู่ดีๆ ก็สั่นไหวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน สวัสดีค่ะ เอ่อ ขอโทษนะคะ ฉันยืนบังทางหรือเปล่า เสียงหวานของนลินเรียกสติ วายุไม่พูด ไม่ตอบ แต่เขามองเธอนานเกินกว่าที่ควรจะมองพนักงานใหม่คนหนึ่ง จนผู้ช่วยต้องกระแอมเตือน เออ ท่านประธานครับ เราต้องเข้าห้องประชุมแล้ว วายุหลุบตาลงเล็กน้อย ก่อนเดินผ่านเธอไปโดยไม่พูดแม้แต่คำเดียว แต่แปลก เขามองเธอผ่านกระจกห้องประชุม นานกว่าที่ตัวเองควรจะมองด้วยซ้ำนลินไม่รู้เลยว่า ในออฟฟิศที่ขึ้นชื่อว่า เย็นเยือกที่สุดแห่งหนึ่ง เธอเพิ่งกลายเป็นลมอุ่นสายแรก ที่พัดผ่านหัวใจของผู้ชายที่ไม่เคยเปิดใจให้ใคร และวายุเองก็ไม่รู้ตัวเช่นกันว่า จากวินาทีแรกที่เห็นเธอ ลมหนาวในหัวใจเขา เริ่มจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป วันแรกของนลินในบริษัทไม่ได้ราบรื่นเท่าที่คิด หลังจากเข้าฝึกงานแผนกวิเคราะห์ข้อมูลได้ไม่ถึงชั่วโมง เธอก็ได้รับคำสั่งด่วนให้เข้าไปช่วยทีมของผู้บริหาร ซึ่งแน่นอนว่ามันเกี่ยวข้องกับคนที่เธอเพิ่งสบตาไปเมื่อเช้า วายุ ทั้งชั้นรู้ดีว่า ใครก็ตามที่ถูกเรียกไปช่วยงานฝ่ายประธาน หมายถึง ต้องเผชิญหน้ากับคำสั่งเย็นเยียบ ฉับไว และปราศจากความเห็นใจทุกชนิด แต่เธอก็เดินไปอยู่ดี เพราะทำให้ดีที่สุด คือสิ่งที่เธอสัญญากับตัวเองไว้ตั้งแต่ก้าวเข้ามาในที่แห่งนี้นลินถือแฟ้มเอกสารในมือขณะยืนหน้าห้องประชุมใหญ่ หัวใจเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ ขออนุญาตค่ะ ทันทีที่เปิดประตูเข้าไป เธอเห็นวายุนั่งอยู่ที่หัวโต๊ะ สูทสีดำเข้ม ปลายนิ้วเคาะโต๊ะเบาๆ แววตาคมกริบที่หันมามองเธอ ราวกับอ่านลึกไปถึงความคิด เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เข้ามา เสียงของเขาไม่ดัง แต่เฉียบจนเธอสะดุ้งในใจนลินเดินเข้าไปใกล้ วางแฟ้มบนโต๊ะ แต่ปลายนิ้วเธอไปแตะหลังมือเขาโดยไม่ตั้งใจ แผ่วเดียว แต่ชัดเจน วายุชะงัก เธอก็ชะงัก มือของเขาเย็น แต่มือเธออุ่น สัมผัสสั้นๆนั้น แล่นขึ้นไปหัวใจของทั้งคู่ เขาดึงมือกลับช้าๆ แต่สายตาไม่ยอมละจากหน้าเธอแม้แต่วินาทีเดียว ราวกับต้องการอ่านอารมณ์เธอทั้งหมด ประสานงานเรื่องรายงานไตรมาสให้ผม เขาสั่งเสียงเรียบ ค่ะ แต่ เอ่อ ฉันยังเป็นพนักงานใหม่ ผมไม่ได้ถามว่าคุณเป็นใหม่หรือไม่ ผมถามว่า คุณทำได้ไหม คำกดดันที่เหมือนไม่มีอะไร แต่ความคมของแววตาเขากลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ เธอสูดลมหายใจ ยื่นหลังตรง สบตาเขากลับอย่างท้าทายเบาๆ ทั้งที่ขาแทบสั่น ได้ค่ะ ฉันจะทำให้ดีที่สุด ไม่รู้ทำไม แต่วายุรู้สึกหนึบหวาบในกลางอก เมื่อเธอกล้าสบตาเขา ไม่ใช่ความหงุดหงิด ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นบางอย่างที่เขาไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อนในออฟฟิศแห่งนี้ หลังจากนั้นผ่านไปหลายชั่วโมงนลินนั่งวิเคราะห์ข้อมูลอย่างตั้งใจ ความกดดันจากการทำงานให้ประธานบริษัท แทบทำให้ลมหายใจติดขัดหลายครั้ง แต่เธอไม่ยอมแพ้ จนกระทั่งเสียงทุ้มดังขึ้นด้านหลัง รายงานเสร็จหรือยัง เธอสะดุ้ง หันกลับไปพบว่าเขายืนอยู่ใกล้มาก ใกล้จนเธอรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นของเขาที่ข้างแก้ม แต่ทำไม หัวใจเขาดูอุ่นกว่าสายตาเย็นเยียบของเขานัก เธอเกือบเสร็จค่ะ ขอเวลาอีกนิดเดียว วายุโน้มตัวลงมาดูจอคอมในระยะที่เกินจำเป็น มือเขาวางบนพนักเก้าอี้หลังเธอ ล้อมเธอไว้โดยไม่ตั้งใจ หรืออาจจะตั้งใจ ก็ไม่มีใครรู้นลินใจเต้นแรง จนหายใจแทบไม่ทัน ท่านประธานคะ ใกล้ไปค่ะ วายุเลือกคิ้ว มุมปากยกขึ้นน้อยมาก น้อยจนแทบมองไม่เห็น แต่ก็ทำให้เธอร้อนเผาจนไปถึงใบหู ผมแค่ดูงานของคุณ เขาพูดเบาๆ หรือว่าคุณ กลัวผม เธอกลืนน้ำลาย ร้อนในอก แต่เย็นวาบในท้องฉฉันไม่กลัวค่ะ วายุก้มลงกระซิบข้างหู น้ำเสียงเบากว่าเดิม แต่ลึกจนเธออ่อนไหว ดี เพราะผมเองก็ไม่อยากให้คุณกลัวผมนะ หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บ ทั้งหวั่นและสับสน ทั้งเริ่มรู้สึกบางอย่าง ที่ไม่ควรเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน วายุเงียบไปชั่วครู่ ก่อนพูดต่อด้วยน้ำเสียงนิ่ง แต่เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ข้างใน แต่ระวังไว้นะนลิน เพราะถ้าคุณยังเข้าใกล้ผมมากกว่านี้อีกนิด เขาหยุด สายตาลึกขึ้นอย่างตรึงใจ ผมอาจจะไม่ยอมปล่อยคุณไปง่ายๆก็ได้ คำพูดนั้นทำให้เธอตัวสั่น ทั้งหวั่นและหวั่นในเวลาเดียวกัน และทำให้หัวใจวายุเอง อุ่นขึ้นอีกเล็กน้อย หลังจากทำงานให้วายุทั้งวัน นรินทร์คิดว่าเธอจะได้กลับบ้านพร้อมความเหนื่อยล้า แต่ไม่ เพราะทันทีที่เธอเก็บของเตรียมจะออกจากออฟฟิศ เสียงทุ้มคุ้นหูก็ดังขึ้นจากด้านหลัง
ขึ้นไปชั้นดาดฟ้า
เธอสะดุ้งหันกลับไป และพบว่าเขายืนพิงกรอบประตูลิฟต์รออยู่เหมือนรู้ว่าเธอกำลังจะกลับพอดี
เอ่อ ท่านประธานครับ มีอะไรหรือคะ ไปคุยเรื่องงาน
วายุพูดเรียบ
ตอนนี้
ๆ คำว่าตอนนี้ทำให้เธอไม่กล้าขัด เพราะเขาให้คำสั่งแบบที่ไม่มีใครในบริษัทกล้าปฏิเสธได้เลย แต่ลึกๆเธอกลับรู้สึกว่า นี่ไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียว ประตูลิฟต์ปิดลง พื้นที่ที่เงียบสนิททำให้เสียงหัวใจของเธอดังเกินไปในความรู้สึก วายุยืนอยู่ข้างๆ ไกลมาก จนเธอรู้สึกถึงไอเย็นจากร่างสูงของเขา แต่แปลก มันกลับทำให้เธอร้อนขึ้นกว่าเดิม เขาไม่ได้พูดอะไร แต่จ้องเธอผ่านเงาสะท้อนในผนังลิฟต์นลินหลบสายตา
เอ่อ ท่านประธานครับ มีอะไรให้ช่วยเรื่องงาน ท่านประธานแจ้งได้เลยครับนลิน
วายุเรียกชื่อเธอช้าๆ ทุ้มลึก เหมือนตั้งใจให้เธอจำสัมผัสของเสียงนั้นไปทั้งชีวิต
ครับ
วายุหันมามองเธอตรงๆ สายตาไม่เย็นอีก แต่เป็นสายตาที่อ่านความรู้สึกเธอได้ทะลุทะลวง
คุณเป็นคนแรกที่ผมจำชื่อได้ตั้งแต่วันแรกที่เจอ เธอกระพริบตา หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ทำไมต้องบอกฉันแบบนั้นคะ
ประตูลิฟต์เปิดออก แต่เขาไม่ตอบ แค่เดินนำเธอขึ้นบันไดไปยังดาดฟ้า ที่ซึ่งลมหนาวพัดแรงราวกับกลางฤดูหนาว เมื่อประตูเปิดออก ลมเย็นพลิ้วผ่านใบหน้านลินกอดแขนตัวเองตามสัญชาตญาณ
หนาวเหรอ
วายุถามเสียงต่ำ
นิดหน่อยค่ะ
เขาถอดเสื้อสูทตัวนอกออกในทันที แล้วคลุมลงบนไหล่เธออย่างไม่ให้มีโอกาสปฏิเสธ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆแบบผู้ชายเย็นชาแต่เซ็กซี่ ล้อมรอบเธอจนใจสั่น
ท่านประธานไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ ผมไม่ได้ถามว่าคุณต้องการหรือไม่
เขาใกล้เธอ ใกล้จนเธอแทบหายใจไม่ออก น้ำเสียงแบบนั้นควรทำให้เธอไม่พอใจ แต่ไม่รู้ทำไม เธอกลับรู้สึกเหมือนถูกกักไว้ในอ้อมแขนอุ่นของใครบางคนที่อันตรายเกินไป
ที่เรียกขึ้นมาคือเรื่องงานครับใช่ไหม
วายุนิ่ง สายตาลึกขึ้น ก่อนจะตอบอย่างช้าๆ
ไม่ทั้งหมด
หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก
แล้วอีกส่วนคืออะไรคะ
เขาไม่พูด แต่เดินเข้ามาใกล้จนแผ่นหลังเธอชนกำแพงดาดฟ้า ลมหายใจเขาอยู่ใกล้ใบหน้าเธอแบบที่เธอไม่เคยใกล้กับผู้ชายคนไหนมาก่อน ทั้งหนาว ทั้งร้อน ทั้งสับสน
คุณทำให้ผมเสียสมาธิ
เขาพูดช้า แต่ชัด
ทั้งวัน
เธอตัวแข็ง เธอไม่รู้จะตอบอะไร เพราะคำพูดของเขาทำให้ร่างกายเธอร้อนซ่านขึ้นมาทันที
ฉันไม่ได้ตั้งใจครับ ผมก็รู้
เขาก้มลงกระซิบข้างหู น้ำเสียงนุ่มลึกจนเธอขนลุก
เพราะคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณอันตรายแค่ไหน
สายลมเย็นพัดแรง แต่สิ่งที่เธอรู้สึกกลับเป็นความร้อนวาบในอก ความใกล้ชิดที่ควบคุมไม่ได้ และความปรารถนาที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ในตัวเอง วายุยกมือขึ้น วางข้างแก้มเธอเบาๆ นิ้วโป้งไล่ตรงกระดูกแก้มเธออย่างตั้งใจ
ผมเรียกคุณขึ้นมาเพราะ
เสียงเขาแผ่วลง
ผมหยุดคิดถึงคุณไม่ได้
นลินใจสั่นจนแทบยืนไม่ไหว เธอพยายามกลั้นหายใจ แต่ยิ่งกลั้น ยิ่งรู้ว่าเธอกำลังพ่ายแพ้ต่อความรู้สึกบางอย่าง
ท่านประธานครับ เราเพิ่งเจอกัน ผมรู้
เขาขยับเข้าใกล้ ใกล้จนปลายนิ้วเปิดสัมผัสริมฝีปากเธอแผ่วๆ และผมก็รู้ว่าผมไม่ควรรู้สึกแบบนี้ เขากดเสียงต่ำ ลมหนาวพัดแรง แต่ความรู้สึกกลับยิ่งร้อนขึ้น
แต่ยิ่งห้าม มันยิ่งแรงกว่าเดิม
เธอหลับตา ไม่รู้จะทำอย่างไร ขาแทบไม่มีแรงยืน ระยะที่ใกล้เกินควร กลายเป็นระยะที่เธออยากถอยหนี แต่ร่างกายกลับไม่ขยับไปไหน วายุค่อยๆโน้มหน้าเข้าใกล้ จนปลายจมูกของเขาแตะปลายจมูกเธอแผ่วๆ จังหวะนั้นเอง โทรศัพท์ของวายุสั่นขึ้นมาพอดี เขาหยุดในระยะที่อันตรายที่สุด ถอนหายใจอย่างหงุดหงิด
ผมต้องลงไปก่อน
เขาพูดช้าๆ แต่สายตาไม่ละจากริมฝีปากเธอ
แล้วเราจะคุยกันให้จบนลิน
เขาหันหลังเดินออกไป ทิ้งให้เธอยืนตัวสั่น ทั้งเพราะลมหนาว และเพราะผู้ชายที่ทำให้เธอแทบไม่ลืมหายใจในทุกวินาทีที่อยู่ใกล้ นลินไม่รู้ว่าทำไมหัวใจตัวเองถึงเต้นแรงตั้งแต่เช้า บางทีอาจเป็นเพราะเหตุการณ์เมื่อคืนที่วายุยื่นหน้ามาใกล้ จนเธอแทบหายใจไม่ออก หรือเพราะสายตาเขาที่มองเธอเหมือนจะกลืนกินเธอทั้งคน แต่เธอไม่ควรรู้สึกอะไร เขาเป็นเจ้านาย เป็นผู้ชายเย็นชา เป็นคนที่ไม่เคยให้ใครเข้าใกล้หัวใจ เธอต้องจำให้ขึ้นใจ แต่ทำไมยิ่งจำ เธอยิ่งเผลอไปรู้สึก ช่วงบ่าย ห้องประชุมชั้น สามสิบแปด งานนำเสนอเริ่มขึ้น ไฟสลัวลง มีเพียงแสงจอโปรเจคเตอร์ที่กระทบใบหน้าของทุกคน นลินนั่งข้างวายุ ใกล้จนได้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของเขา กลิ่นที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นอย่างไร้เหตุผล เธอพยายามตั้งใจฟังทีมงานพูด แต่วายุเอียงหน้าเข้ามาใกล้ ใกล้จนลมหายใจเขาเฉียดแก้มเธอ สไลด์หน้า เขากระซิบ เสียงต่ำ อุ่น และใกล้เกินไป นลินสะดุ้ง มือสั่นจนแทบกดไม่ได้ เขาหันมามองอย่างไม่ปิดบัง สายตาคมดุเหมือนจะถามว่า เป็นอะไร แต่เธอทำได้แค่หลบตา มือสั่นเหรอ เขาถามเบาๆ น้ำเสียงเหมือนไม่มีอารมณ์ แต่ข้างในกลับซ่อนอะไรบางอย่าง ปเปล่าค่ะ วายุเลื่อนมือตัวเองมาทับหลังมือเธอ ไม่แรง แต่แน่นพอให้เธอหยุดสั่น เธอชะงัก ทั้งห้องเงียบ มีเพียงสัมผัสของเขาที่ชัดเจนเกินไป อย่าสั่น เขาพูดเรียบๆ ผมเสียสมาธิ เธอหน้าแดงจนร้อนวาบ เขาพูดอะไรแบบนั้นกับลูกน้องได้ยังไง แต่เขาก็ยังไม่ปล่อยมือจนการประชุมจบลง หลังประชุม ลิฟต์ส่วนตัวของประธาน เธอกำลังจะเดินสวนไปทางอื่น แต่เสียงทุ้มเรียกเธอไว้นลิน เธอหยุด ค่อยๆหันกลับไปมองเขา วายุยืนพิงกำแพงลิฟต์ แขนกอดอก สายตานิ่ง แต่ลึกเหมือนจับทุกความสั่นไหวของเธอได้ เข้ามา คำสั่งนั้นไม่ได้ดัง แต่ทรงพลังพอที่จะทำให้เธอก้าวเข้าไปโดยไม่รู้ตัว ประตูลิฟต์ปิดลง เงียบ และแค่พอให้เธอรู้สึกถึงอุณหภูมิของร่างกายเขา วายุขยับเข้ามา ทีละก้าว จนเธอต้องถอย ถอยจนหลังชิดกำแพงเหล็กเย็นๆ หัวใจเธอเต้นดังจนแทบแสบหู ถ้าท่านประธานมีอะไร เขายกมือขึ้น แตะที่ผนังข้างศีรษะเธอ กักเธอเอาไว้ไม่ให้ขยับหนี เมื่อกี้ เขาโน้มหน้าเข้ามา ลมหายใจร้อนวาบชนแก้มเธอ ทำไมต้องหลบตาผมเวลาผมมอง เธอกลืนน้ำลาย ขาแทบไม่มีแรง ไม่ได้หลบค่ะ โกหก เสียงเขาเบา แต่คมและแม่นยำ เธอหายใจไม่ออกเพราะเขาอยู่ใกล้เกินไป ใกล้จนเห็นเงาของเขาซ้อนในดวงตาเธอ วายุค่อยๆเอียงหน้าเข้ามา ลมหายใจร้อนวาบชนแก้มเธอ ผมถามอีกรอบ คุณกำลังกลัวผมหรือกำลังสั่นเพราะอย่างอื่นกันแน่ เขาไม่ได้สัมผัส แต่ใกล้จนเหมือนสัมผัสไปแล้ว เธออยากผลักเขาออก แต่ทำไม่ได้แม้แต่นิดเดียว เพราะหัวใจเธอตอบช้าไปหนึ่งจังหวะ และเขารับรู้ทันที วายุยิ้มมุมปากเล็กน้อย รอยยิ้มที่ผู้ชายเย็นชาแบบเขาไม่ควรมี ผมจะหาคำตอบเองก็ได้ ประตูลิฟต์เปิดออก เขาถอยหลังแค่ก้าวเดียว คืนนี้อย่ากลับก่อนผม เขามองเธอด้วยสายตาที่ทั้งอันตราย และร้อนแรงพอจะเผาใจเธอให้ละลาย เรายังมีเรื่องต้องคุยกัน สองต่อสอง และเขาเดินออกไป ทิ้งเธอไว้กับหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ หลังจากคำสั่งของวายุในลิฟต์เมื่อคืน หัวใจของนลินก็ยังเต้นแรงไม่หยุด ยิ่งคิดยิ่งร้อนวูบไปทั้งตัวจนทำงานได้ไม่เต็มที่ เธอตัดสินใจว่าต้องตีตัวออกห่าง ห่างเท่าที่จะห่างได้ เพื่อให้ตัวเองกลับมาเป็นปกติ เพื่อไม่ให้เขาเข้ามาในชีวิตของเธอมากไปกว่านี้ ตอนเช้า ออฟฟิศ ทันทีที่วายุเดินผ่านเธอในโถงสำนักงานนลินก็ก้มหน้าทำเป็นยุ่งกับแฟ้มเอกสาร ไม่เงยหน้ามอง ไม่ทัก ไม่แม้แต่สบตา แต่เพียงไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น เสียงทุ้มต่ำก็ดังข้างหลัง หลบหน้าผมอีกแล้ว เธอสะดุ้ง ค่อยๆหันไป เขายืนอยู่ใกล้กว่าที่คิด ใกล้จนเธอแทบถอยหนีไม่ทัน ไม่ได้หลบค่ะ แค่มีงานนลิน เสียงเขาเรียบแต่ดวงตาเข้มกว่าทุกครั้ง คุณไม่เคยโกหกได้เลย เขาก้าวเข้ามาอีก แต่เธอรีบถอยหนึ่งก้าวทันที วายุชะงัก สายตาเปลี่ยนไป จากเย็นชากลายเป็นลึกจนอ่านไม่ออก คุณกำลังหนีผมจริงๆหรอ คำพูดของเขาไม่ได้ดัง แต่หนัก หนักจนเธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในแรงกดดันของเขา ฉันแค่ เราควรมีระยะห่างค่ะ ท่านประธาน เขาหรี่ตา ประโยคนี้ดูเหมือนทำให้เขาโมโหแบบเงียบๆ หลังเที่ยง ห้องเก็บเอกสารนลินกำลังจัดแฟ้ม ประตูห้องถูกเปิดออกแรงกว่าปกติ วายุยืนอยู่หน้าประตู ใบหน้าเรียบ แต่ดวงตาเต็มไปด้วยแรงกดดันที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน มีระยะห่าง เขาทวนคำ คำนี้ ผมไม่ชอบเลย เธอเริ่มถอย แต่เขาปิดประตูตามหลัง เสียงล็อกดังคลิก หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด ท่านประธาน ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ผมไม่ชอบให้คุณหนี เขาพูดช้าๆ น้ำเสียงลึกจนทำให้ขาของเธออ่อนแรง ไม่ว่าด้วยเหตุผลไหนก็ตาม เขาก้าวเข้ามา เธอถอยจนหลังชนตู้เอกสารเย็นๆ วายุหยุดห่างจากเธอเพียงแค่คืบ ใกล้พอให้เธอได้ยินเสียงลมหายใจของเขา คุณรู้ไหมว่าเวลาคุณพยายามหลบตา เขาก้มลง ริมฝีปากเฉียดแก้มเธอไปเพียงเสี้ยวนิ้ว เธอสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ เขารู้ เขารู้ทุกอย่างที่เธอกำลังพยายามปิดบัง ถ้าคุณไม่อยากให้ผมเข้าใกล้ เขาช้อนข้างเธอขึ้นเบาๆ บังคับให้สบตาเขา กันตอบผมมา เมื่อคืนคุณไม่ได้รู้สึกอะไรจริงไหม เธอพูดไม่ออก ริมฝีปากสั่น สายตาวายุเข้มจนเหมือนจะดึงความจริงจากหัวใจเธอออกมา เขากระซิบ เสียงต่ำ ช้า อันตรายจนหัวใจเธอแทบแตก ตอบผมสินลิน และเธอรู้ดี ยิ่งเธอหนี เขายิ่งตาม ยิ่งเธอพยายามห้าม เขายิ่งควบคุมตัวเองไม่อยู่